ขายครั้งแรกวันแรกนะ ได้เงินยี่สิบบาท แจกแม่งแต่ปากซอยยันท้ายซอยเลย เลี้ยงวัวขาดทุนก่อนขายเงาะขายเงาะโกยเงาะเก่งเมียแล้วเรียกพ่อยังเงาะ ไม่เงาะก่อนเงาะเงาะโกยนะเทใส่รถมาเป็นรถสิบล้อเลย เอามือโกยใส่เข่งเลย โกยเร็ว เมียเรียกพ่อตะเงาะตะเงาะงั้น ลูกหลานก็เรียกกันทั้งหมู่บ้านเลยเริ่มแรก ขายไก่บ้าน ขายไก่บ้านแล้วก็ขายไปขายมาสัก สี่ห้าปี โดนข้อหารับซื้อของโจร เสียไปสามหมื่นห้าเลยหยุดมาขายไก่ซีพีก็หลานเอามาขายให้มันบอกว่า ไก่มันเองเนาะเราก็ซื้อไปตื่นเช้ามา แม่งยกขยงมาเลยเจ้าของไก่ กูไม่เอาอะไรกับเขาหรอกบอกกูเถอะ เราก็เห็นว่าคนกันเองเลยรับไปว่าเออกูซื้อเองยังบอกไก่มันแปดตัวมันเอาแปดหมื่นขายครั้งแรกวันแรกนะ ขายงานกีฬา ได้เงินยี่สิบบาท เขาไม่กินไก่ไม่กินกับข้าวเขากินแต่เหล้า งานกีฬาอบต ตอนนั้นลงลงทุนพันกว่าบาทได้เงินยี่สิบบาท เยอะได้ไหม แจกแม่งแต่ปากซอยยันท้ายซอยเลย ญาติพี่น้องเยอะมันกลัว อาหารที่ทำไปแหละทั้งแกงไก่ทั้งปิ้งไก่ ขนมจีนแจกให้ยังไม่ถอยสู้มาอีก อาทิตย์แรกขาดทุนทั้งอาทิตย์เลย ก็ยังไม่ถอย อาทิตย์ที่สองเริ่มมีกำไรหน่อย จนทำมาถึงถึงวันนี้แหละ ไก่เนาะไก่สี่สิบตัว คงสามถุง นั่นแหละเช้าเย็น หมด หมด กำไรก็พออยู่ได้ถ้าหมดขนาดนั้น กำไรประมาณสองพันห้า